ขออนุโมทนาบุญกับพ่อออกแม่ออกทั้งหลาย นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ว่าพระอาจารย์ได้รับนิมนต์ไปสวดมนต์ภาวนาอยู่ที่สปป.ลาว กะเนื่องโดยพ่อสมบูรณ์ หรือว่าโยมพ่อสมบูรณ์ได้นิมนต์ไปสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ก็ได้มีญาติโยมญาติธรรมพ่อออกแม่ออกมาหลายหลายคน ถ้าบ่ได้รับต้อนผู้ใดถึงที่ก็ขออภัยเด้อพ่อออกแม่ออก เนื่องด้วยว่าคนมันหลายเนาะ ก็ย้านเกิดปัญหาหลายอย่าง ขออนุโมทนาบุญกับโยมพ่อโยมแม่ และก็โยมพี่โยมเอื้อยโยมอ้ายทั้งหลายทุกคน และทีมงานสายบุญทุกคนที่ได้มาร่วมงานปฏิบัติธรรมครั้งนี้ และที่ได้ถวายปัจจัยให้กับพระอาจารย์ ปัจจัยที่ออกตนญาติโยมได้ร่วมมาถวายทั้งหมด พระอาจารย์ได้รวบรวมแล้ว ก็ได้ปัจจัยทั้งหมด 145,201,000 กีบ พระอาจารย์ก็บ่ได้เอากลับไทย หรือว่าบ่ได้เอาไปใช้ส่วนตัว พระอาจารย์ฮับให้แล้ว พระอาจารย์ก็เอามาเฮ็ดบุญต่อ สินำปัจจัยเหล่านี้ไปทำบุญต่อ ก็สิได้เอาไปถวายให้กับยาท่านศรีทน อยู่วัดป่านาคนน้อย อปส. ศูนย์กลาง เพิ่นกำลังสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม สร้างโฮงเฮียนกับสร้างถนนหนทาง ก็พระอาจารย์ทั้งสองพี่น้องก็ได้เอานำเงินทั้งหมด 145,201,000 กีบนี้มาถวายให้เพิ่น เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เจริญให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง ก็ให้เป็นบุญเป็นกุศล อนุโมทนาบุญนำกัน ทุนทุกกีบทุกบาทสตางค์ของออกตนญาติโยมร่วมมา ก็ขออนุโมทนาบุญนำเด้อ พระอาจารย์ได้เอามาถวายต่อ เฮ็ดบุญต่อเด้อ